สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แยม ธมลพรรณ์จากดาราละครพื้นบ้านสู่คุณนายคฤหาสน์หลังโตหากใครที่ได้ติดตามละครจากจากวงวงก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับสาวแยม ธมลพรรณ์ ภานุชิตพุทธิวงศ์อดีตนางเอกละครพื้นบ้านซึ่งหลังจากที่แยมเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับสามีนักธุรกิจอ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์หันหลังให้กับวงการบันเทิงพร้อมไปทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัวแถมดูท่าชีวิตของเธอก็แฮปปี้สุดๆชนิดที่ทำเอาหลายๆคนแอบอิจฉาไม่น้อยวันนี้ทีมงานเลยถือโอกาสพาทุกคนย้อนวันๆกับสาวแยมพร้อมส่องคฤหาสน์สุดหรูของอดีตนางเอกละครพื้นบ้านที่เรียกว่าชีวิตดีดุจเจ้าหญิงเพราะบ้านหลังนี้มีความใหญ่โตโออาและอลังการงานสร้างอย่างกับวังในนิยายแถมยังมีรถสปอร์ตหรูเรียงรายให้ขับกันแบบไม่มีเบื่อเอาไปว่าไปดูกันเลยครับว่าคฤหาสน์หลังนี้จะสวยสมคำร่ำลือแค่ไหนต้องบอกเลยว่านอกจากบ้านหรือจะเรียกว่าคฤหาสน์ก็ยังได้จะหลังใหญ่โตมโหฬารแล้วเธอยังมีคลังรถหรูให้ขับเล่นอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ